สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะคะสำหรับในช่วงเช้านี้ เราจะเรียนรู้กันในวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ในเรื่องของความแตกต่างของการแบ่งเซลล์สิ่งมีชีวิตนะคะ การถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมนะคะ จะอยู่ในหัวข้อนี้อยู่นะลูก โดยทั่วไปเนี่ยการแบ่งเซลล์ที่ทำให้ได้เซลล์ใหม่นะคะ ที่มีจำนวนโครโมโซมเท่าเดิมนะคะ จะพบได้ในการแบ่งเซลล์เพื่อเพิ่มจำนวนเซลล์ร่างกายนะคะ ส่วนการแบ่งเซลล์ที่ทำให้ได้เซลล์ใหม่ที่มีจำนวนโครโมโซมลดลงครึ่งหนึ่งนะคะ จะพบได้ในการแบ่งเซลล์เพื่อสร้างเซลล์สืบพันธุ์นะคะทำให้เซลล์ของสิ่งมีชีวิตรุ่นลูกที่เกิดจากการรวมกันนะคะ รวมตัวกันของเซลล์สืบพันธุ์ของพ่อและแม่นะคะ มีจำนวนโครโมโซมเท่ากับรุ่นพ่อแม่นะคะ การแบ่งเซลล์ที่ทำให้เกิดเซลล์ใหม่สองเซลล์ที่มีลักษณะและจำนวนโครโมโซมเหมือนเซลล์ตั้งต้นทุกประการเรียกว่าการแบ่งเซลล์นะคะ การแบ่งเซลล์นี้นะคะ เรียกว่าการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสนะคะ เอาใหม่นะคะ การแบ่งเซลล์ที่ทำให้เกิดเซลล์ใหม่สองเซลล์นะคะ ที่มีลักษณะและจำนวนโครโมโซมหรือเหมือนเซลล์ตั้งต้นทุกประการเรียกการแบ่งเซลล์นี้ว่าการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสนะคะ ซึ่งเป็นกระบวนการสำคัญที่เกิดขึ้นเพื่อเพิ่มจำนวนเซลล์ร่างกายนะคะ ระหว่างการเจริญเติบโตและทดแทนเซลล์ที่เสียหายหรือตายนะคะ และอาจพบนะคะ การแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสในการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศของสิ่งมีชีวิตบางชนิดนะคะ เช่น พารามิเซียม แล้วก็ยีสต์นะคะ ซึ่งการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสนะคะ มีขั้นตอนนะคะ ตามภาพนี้เลยลูกนะคะ การแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสนะคะ เซลล์ตั้งต้นมีโครมาทินสองเส้นขดตัวอยู่ภายในนิวเคลียสนะคะ โครมาทินแต่ละเส้นมีการจำลองตัวเองนะคะ โครมาทินแต่ละเส้นขดตัวสั้นลงทำให้เห็นโครโมโซมสองแท่งนะคะ แต่ละแท่งมีโครมาทิดนะคะ โครโมโซมนะคะนำมาเรียงกันบริเวณกึ่งกลางเซลล์ เห็นไหมลูก จะมาเรียงกันบริเวณกึ่งกลางเซลล์นะคะ จากนั้นโครมาทิดจึงแยกจากกันนะคะ ได้เซลล์ใหม่สองเซลล์นะคะ แต่ละเซลล์มีจำนวนโครโมโซมสองแท่งนะคะ โครโมโซมคลายตัวเป็นเส้นใยโครมาทินนะคะ เป็นแบบนี้นะลูก ภาพนี้คือการแบ่งเซลล์ของไมโทซิสนะลูกนะ ในการแบ่งเซลล์นะคะ เพื่อสร้างเซลล์สืบพันธุ์นะคะ เซลล์ใหม่ที่เกิดขึ้นจะมีจำนวนโครโมโซมลดลงครึ่งหนึ่ง เรียกว่าการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสนะคะ เมื่อกี้ไมโทซิสใช่ไหมลูก แต่ภาพต่อไปนะคะ เป็นภาพของ การแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสนะคะ ก็คือการแบ่งเซลล์เพื่อสร้างเซลล์สืบพันธุ์นะคะ เซลล์ใหม่ที่เกิดขึ้นจะมีจำนวนโครโมโซมลดลงครึ่งหนึ่งนะคะ ซึ่งต่างจากแบบต่างจากแบบแรกนะคะ จะเหมือนโครโมโซมแบบเดิมทุกประการนะคะ เหมือนเซลล์ตั้งต้นทุกประการ แต่โครไมโอซิสเนี่ยนะคะ คือการแบ่งเซลล์ที่สร้างเซลล์สืบพันธุ์ เซลล์ใหม่ที่เกิดขึ้นจะมีโครโมโซมลดลงครึ่งหนึ่งนะคะ ดูภาพนะลูก เซลล์ตั้งต้นมีโครมาทินสองเส้นขดตัวอยู่ภายในนิวเคลียสนะคะ ต่อมาโครมาทินแต่ละเส้นเนี่ยจะมีการจำลองตัวเองนะคะ ต่อมาโครมาทินแต่ละเส้นเนี่ยขดตัวสั้นลง ทำให้เห็นโครโมโซมสองแท่งนะคะ แต่ละแท่งมีโครมาทิดนะคะ จากนั้นฮอโมโลกัสโครโมโซมจึงแยกจากกันนะคะ แยกจากกันเห็นไหมลูก ดูสีนะคะ เซลล์สองเซลล์แต่ละเซลล์มีจำนวนโครโมโซมหนึ่งแท่งที่มีสองโครมาทิดนะคะ จากนั้นโครมาทิดจึงแยกจากกันนะคะ แยกออกจากกันเห็นไหมลูก ได้เซลล์ใหม่สี่เซลล์ แต่ละเซลล์มีจำนวนโครโมโซมหนึ่งแท่งนะคะ โครโมโซมคลายตัวเป็นโครมาทิน สุดท้ายแล้วโครโมโซมก็คลายตัวเป็นโครมาทินนะคะ การแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสนะคะ หรือการสร้างเซลล์สืบพันธุ์ของมนุษย์เนี่ยนะคะ ในเพศชายนะคะ จะได้เซลล์ใหม่ที่ได้สี่เซลล์ จะเจริญเป็นอสุจิทั้งหมดนะคะ ในเซลล์เพศหญิงนะคะ ในเพศหญิง เซลล์ใหม่ที่ได้สี่เซลล์ จะมีเพียงหนึ่งเซลล์ที่เจริญไปเป็นเซลล์ไข่ ส่วนอีกสามเซลล์จะสลายไปนะคะ อสุจิและเซลล์ไข่นะคะ มีจำนวนโครโมโซมเป็นครึ่งหนึ่งของเซลล์ร่างกายนะคะ เท่ากับ ยี่สิบสาม แท่งนะคะ ซึ่งเป็นออโตโซม ยี่สิบสอง แท่ง แล้วก็โครโมโซมเพศ หนึ่ง แท่งนะคะ รวมแล้ว ยี่สิบสาม แท่งนะลูกนะคะ เมื่อมีการปฏิสนธิระหว่างอสุจิกับเซลล์ไข่นะคะ ก็เกิดเป็นไซโกตที่มีโครโมโซมจำนวน สี่สิบหก แท่ง เท่ากับจำนวนโครโมโซมในเซลล์ร่างกายนะคะ ทำให้รุ่นลูกมีจำนวนโครโมโซมเท่ากับรุ่นพ่อแม่นะคะ และคงที่ในทุกรุ่นนะคะ ต่อมาค่ะลูก การแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสนะคะ เพื่อสร้างเซลล์สืบพันธุ์ของมนุษย์นะคะ ในการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสนะคะ เพื่อสร้างเซลล์สืบพันธุ์ของมนุษย์เนี่ยนะคะ ในเพศชายเนี่ย เซลล์ใหม่ที่ได้ก็คือ สี่ เซลล์ จะเจริญเป็นอสุจิทั้งหมดนะคะ ส่วนในเพศหญิงนะคะ ส่วนในเพศหญิง เซลล์ใหม่ที่ได้ สี่ เซลล์ จะมีเพียง หนึ่ง เซลล์ที่เจริญไปเป็นเซลล์ไข่นะคะ ส่วนอีก สาม เซลล์จะสลายไปนะคะ อสุจิและเซลล์ไข่มีจำนวนโครโมโซมเป็นครึ่งหนึ่งของเซลล์ร่างกาย เท่ากับ ยี่สิบสาม แท่ง ซึ่งเป็นออโตโซม ยี่สิบสอง แท่ง แล้วก็โครโมโซมเพศ หนึ่ง แท่งนะคะ เมื่อมีการปฏิสนธิระหว่างอสุจิและเซลล์ไข่ เกิดเป็นไซโกตที่มีโครโมโซมจำนวน สี่สิบหก แท่ง เท่ากับจำนวนโครโมโซมในเซลล์ร่างกายนะคะ เป็นผลให้รุ่นลูกมีจำนวนโครโมโซมเท่ากับรุ่นพ่อแม่นะคะ และมีจำนวนคงที่ในทุกๆรุ่นนะคะ ดังภาพนี้เลย ภาพสีแผนภาพสีเขียวนี้เลยนะลูกนะคะ โดยทั่วไปเนี่ยเซลล์ใหม่ที่ได้จากการแบ่งเซลล์จะมีลักษณะจำนวนโครโมโซมเป็นปกตินะคะ แต่ถ้าเกิดความผิดปกติในการแบ่งเซลล์นะคะ จะทำให้เซลล์ใหม่ที่ได้มีจำนวนหรือลักษณะของโครโมโซมเปลี่ยนแปลงไปนะคะ ส่งผลให้เกิดโรคทางพันธุกรรมนะคะ ภาพนี้เป็นภาพการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสนะลูกนะ เพื่อสร้างเซลล์สืบพันธุ์ของมนุษย์นะคะ ดูที่ภาพนะลูก เห็นไหมว่าพ่อแม่นะคะ พ่อกับแม่เห็นไหมคะ สี่สิบหก สี่สิบหก นะคะ แบ่งเซลล์แบบไมโอซิสนะคะ ของพ่อนะคะ ก็คืออสุจินะคะ จะเป็นอสุจิทั้งหมด แต่นะคะ เซลล์ไข่จะสลายไปเหลือเพียงเซลล์เซลล์เดียว แล้วก็ปฏิสนธิกันนะคะ ก็เกิดเป็นไซโกตนะคะ แบ่งเซลล์แบบไมโทซิสหลายๆครั้งนะคะ ลูกที่มีจำนวนโครโมโซมของเซลล์ร่างกายนะคะ ก็จะมีเซลล์เท่ากับ สี่สิบหก แท่งเหมือนกับพ่อกับแม่นะคะ เท่ากับเซลล์ร่างกายของมนุษย์นั่นเองนะคะ ทีนี้ลูกมาที่แบบฝึกหัดของเราเลยนะคะ อ่ะ แบบฝึกหัดนี้ลูกนำขึ้นมาเลยนะคะ แล้วเขียนเลยนะลูก เมื่อคราวที่แล้วเราทำหน้าที่หนึ่งไปแล้วนะคะ ต่อไปหน้าที่สองลูก อยู่ในหน้าที่สองของหนูนะคะ ทำไปแล้วใช่ไหมลูก การจัดเรียงนะคะ ต่อมานะคะ ใบกิจกรรมที่ สองจุดห้า นะคะ คำถามถามว่าโครโมโซมเซลล์ร่างกายมนุษย์เพศชายและเพศหญิงมีจำนวนเท่ากันหรือไม่ ตอบไปหรือยังลูก ตอบไปแล้วนะคะ มาที่หน้านี้เลย การแบ่งเซลล์มีแบบใดบ้าง มาที่หน้านี้ก่อนนะ การแบ่งเซลล์มีแบบใดบ้างนะคะ เดี๋ยวคุณครูขอดูโจทย์นิดนึง นักเรียนนำเอกสารขึ้นมาเลยนะลูก อ่านะคะ การแบ่งเซลล์แบบที่หนึ่งนะลูกนะ คือเซลล์ร่างกายในการเจริญเติบโตนะคะ เดี๋ยวให้หนูสเก็ตภาพวาดลงไปนะคะ สเก็ตภาพลงไปในนี้เลยนะ แล้วเขียนข้อความด้วยลูก เซลล์ร่างกายในการเจริญเติบโตนะลูกเซลล์นี้นะ เติมคำตอบลงไปนะลูก แล้วก็สเก็ตภาพนี้ลงไปนะคะ นี่คือภาพนะคะที่หนึ่งนะลูกนะ เซลล์นะคะที่เกิดจากการรวมตัวกันนะคะของเซลล์ใหม่นะลูก เซลล์ที่ได้นะคะจากการแบ่งเซลล์แบบที่หนึ่งจะเป็นแบบนี้ค่ะ อ่า นักเรียนสเก็ตภาพนี้วาดภาพนี้ลงไปและลงสีให้เรียบร้อยนะลูก ต่อมานะคะแบบที่สองลูก แบบที่สองคือเซลล์ที่เกิดจากการรวมตัวกันนะคะของเซลล์ใหม่นะคะสองเซลล์ที่ได้จากการแบ่งเซลล์แบบที่สองนะคะ เรียกว่าเซลล์สืบพันธุ์นะคะแบบอาศัยเพศ เซลล์สืบพันธุ์นะคะแบบอาศัยเพศ เดี๋ยวค่อยมาย้อนวาดเอานะลูกนะ เซลล์สืบพันธุ์แบบอาศัยเพศนะคะ แบบที่สองนะลูก ภาพนะคะการแบ่งเซลล์นะคะสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศนะคะจะเป็นแบบนี้ค่ะอ่า เห็นไหมว่าจะมีลักษณะที่แตกต่างกันอย่างที่ครูให้ดูใน PowerPoint นะคะการเรื่องของการแบ่งเซลล์นะลูกเซลล์ร่างกายในการเจริญเติบโตนะคะส่วนแบบที่สองคือเซลล์สืบพันธุ์นะคะเซลล์สืบพันธุ์แบบอาศัยเพศนะลูกสองภาพนี้นะคะนักเรียนวาดภาพแล้วก็ แล้วก็ลงสีให้เรียบร้อยให้สวยงามนะคะวาดไม่ยากนะลูกนะ ต่อมาค่ะคำถามหน้าต่อมานะลูกนะถามว่าจำนวนเซลล์และโครโมโซมของเซลล์ใหม่ที่มีที่ได้นะคะจากการแบ่งเซลล์แบบที่หนึ่งและแบบที่สองแตกต่างกันอย่างไรนะคะ แตกต่างกันอย่างไรลูก ทราบไหมคะ ข้อที่หนึ่งนะคะเซลล์ตั้งต้นเนี่ยมีโครโมโซมสองแท่งนะคะการแบ่งเซลล์แบบที่หนึ่งนะคะอ่ะเลื่อนลงมาเลยลูกนะคะ การแบ่งเซลล์แบบที่หนึ่งนะคะ ได้เซลล์ใหม่สองเซลล์ที่มีจำนวนโครโมโซมเป็นสองแท่งเท่ากับเซลล์ตั้งต้นนะคะแต่การแบ่งเซลล์แบบที่สองเนี่ยได้เซลล์ใหม่สี่เซลล์นะคะที่มีจำนวนโครโมโซมเป็นหนึ่งแท่งลดลงเป็นครึ่งหนึ่งของเซลล์ตั้งต้นนะคะนี่คือคำตอบของข้อที่หนึ่งนะลูก อ่าคำตอบของข้อที่หนึ่งนะลูกต่อมานะคะต่อมาข้อที่สองลูกข้อที่สองถามว่าในการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศซึ่งมีการรวมกันของเซลล์สืบพันธุ์นะคะ ทำให้จำนวนโครโมโซมของลูกเท่ากับพ่อแม่ ควรมีการแบ่งเซลล์ใดเพราะเหตุใดนะคะ ควรมีการแบ่งเซลล์แบบที่สองลูกนะคะ กล่าวคือเซลล์สืบพันธุ์มีจำนวนโครโมโซมลดลงครึ่งหนึ่งนะคะ มีเซลล์สืบพันธุ์ของพ่อและแม่เนี่ยมารวมตัวกัน จึงจะได้ลูกที่มีจำนวนโครโมโซมเท่ากับพ่อแม่นะคะ เนื่องจากสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกันนะคะ จะมีจำนวนโครโมโซมเท่ากัน แล้วก็คงที่เสมอนะคะ เพราะฉะนั้นข้อสองได้คำตอบแล้วนะคะ บันทึกลงไปเลยนะลูก อ่า ได้สองข้อแล้วนะคะ อ่า วันนี้ขออีกหนึ่งข้อค่ะ จากกิจกรรมนี้นะคะ สรุปได้ว่าอย่างไรนะคะ จากที่เราเรียนรู้มานะคะ สรุปได้ว่าการแบ่งเซลล์มีกี่แบบคะ สองแบบนะลูก แบบที่หนึ่งก็คือ ได้เซลล์ใหม่สองเซลล์ที่มีจำนวนโครโมโซมเท่าเดิม แบบที่สองก็คือได้เซลล์ใหม่สี่เซลล์ที่มีจำนวนโครโมโซมลดลงเป็นครึ่งหนึ่งของเซลล์ตั้งต้นนะคะ ซึ่งเป็นการแบ่งเซลล์เพื่อสร้างเซลล์สืบพันธุ์นะคะ เมื่อเกิดการปฏิสนธินะคะ ก็ไซโกตเกิดไซโกตนะคะ ที่ได้จะมีจำนวนโครโมโซมเท่ากับพ่อแม่นะคะลูก อ่ะนะคะ สรุปปุ๊บ นักเรียนบันทึกลงไปเลยนะลูกนะ โอเคค่ะ แล้วก็อย่าลืมลงสีนะคะ ผีเสื้อให้คุณครูด้วยนะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ถ้าใครเขียนไม่ทันนะคะ ก็ขอให้นักเรียนมาดูย้อนหลังนะคะ แล้วก็กอกลับไปนะลูก แล้วก็หยุดแล้วก็เขียนนะคะ แล้วก็ฟังที่คุณครูสอนด้วยว่าวันนี้คุณครูสอนอะไรไปบ้างนะคะ โอเคเนาะนะคะ ถ้าอย่างนั้นวันนี้นะคะ ก็เจอกันแค่นี้ก่อนนะลูกนะคะ เจอกันในชั่วโมงหน้าสัปดาห์หน้านะคะ ในวิชาวิทยาศาสตร์นะลูก สำหรับวันนี้นะคะ ขอให้นักเรียนทบทวนแล้วก็ทำใบกิจกรรมให้เรียบร้อยนะคะ บ๊ายบายค่ะ